ยัง สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำตา น้องบีซื้อปลาดุกมาให้ปลาดุกปิ้ง ปลาดุกย่างแหม เขาเจ้าหมักแบบหมักดีแล้วเด้เนาะ
อืม
แฮ่งบ่มักว่าซั่นเอาไปป่น <laughs> ไปแปรรูปเซยพู้นแหล้วพู้น ไปป่นเก็บผักมาลวกพร้อม โอ้ย แนวมันกินง่ายๆบ่กินซั่วสิไปตำป่นพี่น้องแล้วว่าคราวเดียวว่าซั่น เพิ่น ตำป่นลวกผัก ผักตำลึง
ผักตำลึงผัก ปัง
ผักปัง ผักอิหยังอีก
ผัก อันนั้นผัก มักลำ
บักลำ
ผักลำ มันเป็นต้นบักลำ
นี่อ๋อยอดดอกแคเราบ่มีแล้วเดะเนาะ มันบ่เกิดแล้ว ซื้อปลาทูโอ๊ยบ่แม่นปลาทูปลาดุก ปลาดุกเขาเจ้าย่างแล้ว กินได้เลยน่ะแหมพี่น้อง อยากป่นว่าซั่น ไปแกะตำป่นเซยพู้นแหล้ว
กินกับผัก
กินกับลวกผัก
ผักกระถินหลายคนพอบ่มัก
บ่มักคือกัน กินบ่เป็น ทั้งหน่วยอ่อนหน่วยแก่ทั้งยอดเต็มอยู่
หน่วยอ่อนหน่วยแก่ยอดเอเลย
จักสิกินจั่งใดมันแหม
มา
แต่เอาใส่ตำป่าก็แซ่บอยู่แต่ว่าเด็กน้อยมันแฮ่งบ่มัก
ก็ตัวเขาตำใส่หมกหง นี่ผักปังได้นี่
ในมัน ยอดผักปัง
ผักปังได้ลูก
ยอดผักปังลวก
บางคนเขาก็บ่มักว่ามันเป็นอย่าง
เบนี่มักโพดแล้ว
นั่นละ คันลวกบ่เป็นเป็นอย่าง
แม่นต้องลวกมันสุกๆจักหน่อย
พอลวกมันบ่มีเป็นอย่าง
สำหรับผู้มักหวาแต่ว่าบีมักโพด แต่ใส่ต้มมาม่าซื่อๆก็มัก ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็คือว่าเนาะมักไผมักมัน กินข้าวบ่มีหลานมื้อนี้หลานไปโรงเรียน
บ่แซ่บ
แล้วมีผู้แย่ง
นี่ผักลำ
อิหยังหั้นพ่อ
ผักลำ
ผักลำ
ผักมักลำ ดอกมัน
เอาไปเห็นอยู่ไสมันคือมี
เอาดู หัวเหี้ยนเท่า
เอา ในแดงๆนั่นบ่อ๋อ บักลำตาแดง
ลำตาแดง
บักลำตาแดงพี่น้องเคยกินบ่เอาไปขั่วแม่นบ่ฮึแม่นอันนี้บ่ แต่กี้ไปเอาเรือนพ่อใหญ่ดอนพู้นเดะ พากันไปต่อยเอามาขั่วเป็นเด็กน้อย แถวบ้านซอยเฮาบ่ค่อยมี มีแต่เฮือนเลา ไปต่อยเอามา
นี่ยอดมัน
ยอดมัน ยอดมันคือดอกแคนี่แหละ
พอบ่เก็บเอาหลาย พอเก็บเอาสองยอด
ยอดคือ
เพราะว่ามันเก็บมามันก็บ่มีผู้กิน
คือยอดดอกแคลวก แต่ว่าไอ้ยอดดอกแคลวกมันมันเด้บัด
อันนี้ก็นึ่งปลา
บ่
นึ่งใส่ปลาก็แซ่บ ผักลำ
บักลำตาแดง
แล้วลูกก็กินแล้วนี่แหล้วพอ
น้ำมักบ้านๆ มื้อคืนก็แม่น คันน้องบินนึ่งข้าวก็สิแม่นป่นให้อยู่ มื้อคืนก็กิน กับขั่วขี้ปมเลย
กินนี่กินขั่วขี้ปม เพราะว่าคัน
อีพิมพ์มากินสุดท้ายกับแม่ใหญ่ กับแม่ เหลือให้แม่ใหญ่เพิ่นสองตัว ไผบอกมาซะ พิมพ์เอิ้นแต่โดนๆ ว่าซั่นเพิ่นว่า
พอกินกันในเหล้า 10 กว่าตัวนี่ละ
ตาเราจ่งไว้นะพี่น้อง เดิกๆ พากันนั่นเบิ่งหนังแล้วหั่นล่ะ น้องพิมพ์มากิน แม่จ๋ามากินแม่ว่าซั่น ข้าเล่นโตอยู่ตี้ เพิ่นว่าแม่ใหญ่เพิ่น เหลือสองตัว เอามันๆ ตอละว่าซั่น พุ้นแล้วเสาร์อาทิตย์พุ้นแล้ว แล้วแฮ่งสิได้ไปอีก มัน
ซื้อเขาดอกพี่น้อง
ซื้อตัวละ 2 บาท 100 หนึ่ง กะ แล้วก็ตืมให้หลายอยู่ดอกหวา พี่น้องกัน แล้วก็ตืมให้อยู่
เขาก็ให้พอหลายโตอยู่
แม่น ตืมให้หลายเติบอยู่
เขาบ่ถือตัวละ 2 บาทดอก ตัวละบาทเขาก็ว่า
ทางเฮามีแต่ตัวน้อยๆ อันนี้มันมันว่าซั่นแม่ว่า ขี้ปมภู ขี้ปม ตอ ปลา บักหอย หน่อไม้ ของหน่อไม้ไร่หน่อไม้ภูมันนั่นเนาะ ส่วนมากมีแต่ทางพุ้น
บัดนี้พอยังต่อได้บัดนี้
ยังต่อตอนน้อยอยู่ว่าซั่น เขาเจ้าว่า ต่อเอามาออมใส่หน่อไม้ส้ม
อีกหน่อยนึงเขาได้หยังเขามาให้พอกินหมดละ
มาว่าแต่มาฮอดมาหาก่อนโลด
ลูกหลาน แข้วบ่มีลูกเอ้ย
เออ เอาเด้นี่ เย็นส่ำนี่สวยมาเอา แดดอยู่เด้พี่น้อง แดดอ่อนๆ บ่ครึ้มบ่อันนี้ ปกติ อากาศปกติอยู่ <coughs> ลวกผัก
คนกายทางเขาก็ทวงเอา เก็บผักจะได้เก็บเอาแต่ยอดมันเพราะว่า
เงา
เอาแต่ยอดมันเหรอ
ข่อยแขวบ่ดีเนาะคือบ่ว่าแน่ ยังหลายอยู่เด้พ่อพุ่น ยอดผักตำนิน ตำนินตำลึง ข้อยก็เอาหม้องมันยอดนั่นตั่วเนาะมันแฮ่งกินง่าย
เพราะงั้นก็เอาแต่ยอดอ่อนๆมันน่ะ กินจังได๋ล่ะครับ แต่ปานนั้นพอยังเด็ดถิ่มอยู่พุ่น กินบ่ได้แล้ว
เสียงนกเสียงกาเสียงเขียดแต่ละมื้อ ฮ้องสลับกันอยู่นี่งอแงกงอแงกอยู่นี่ เสียงไก่ไปพร้อม
กินผักหลายๆเด้อผู้เฒ่าเฮา อย่าลืมแต่เด้อบอกยายบอก ตาเด้อ ผักกินหลายๆโลด พอมักอยู่แฮะ แต่ว่าผักกระถินพอบ่มักกิน
ดีบ่กินจักเทื่อ กินนำได้แต่ยอดมันเอาไปกินกับหอยนางรม แค่นั้นล่ะแต่ว่ากินเป็นหมากเป็นอันนั้นมันบ่ค่อยมัก ไปก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งพ่อใหญ่ตำป่นปลาดุก ซื้อเป็นอันเขาย่างดีๆมาให้แล้ว เลาว่าเลาบ่อยาก <laughs> พ่อสิป่นเอาว่าซั่น พอได้จ้ำ พอได้จ้ำพอได้ใส่กับลวกผัก แซ่บๆ ไปน้องบีขอตัวไปก่อนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้รอติดตามคลิปต่อไป บรรยากาศกะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หลานแหน่
เย็นๆอ่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้อง ไปก่อนมื้อนี้ กินข้าวกับตาแซ่บๆ
สวัสดีครับ